ไม่ไหว สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวละครนะครับชื่อว่า ROV:Ryoma ครับผม ROV:Ryoma เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแอคนะผมโดนมาแม่งโคตรโหดเลยว่ะอยากมาลองเล่นยังไงต้องเคาะสนิมหน่อยนะ ROV:Ryoma คนที่แบบกะระยะแม่นๆรู้เทคนิคการเล่นนะครับตายยากป่วนนะครับแล้วก็แรง ROV:Ryoma ผมไปโดนมาเว้ยในแรงก็โดนแรงสูงมาแม่งทิ่มแรงมากเล่นไม่ได้เลยไปดู item กันนะครับว่า ROV:Ryoma ใช้อะไรบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับก็เราจะใช้เป็น Spear of Longinus นะครับชิ้นนี้นะครับจะได้ลดเกราะด้วยลด cooldown ด้วยแรงนะแรงแล้วก็ลด cooldown นะครับชิ้นต่อไปครับ The Diminisher ครับผมปกติเราจะใช้อะไร Frost Cape Frost Cape คือไอเสื้อน้ำแข็ง เนี่ยกุ๊กกูเนี่ยอ่ะเราเปลี่ยนเป็น The Diminisher แทนก็คือใช้ตัวนี้เนี่ยมาเป็น slow แทนนะครับได้ slow ด้วยนะแล้วก็ความแรงยังมีนะครับผมไม่จำเป็นต้องอึดนะROV:Ryoma เนี่ยแทบจะไม่ตายอยู่แล้วนะครับเชิงหนาๆแม่งไม่ตายเลยแล้วแบบแรงมากถ้าออกเซตนี้นะดาบ200เจาะเกาะนะครับชิ้นมุรามาสะเนี่ยผมว่าเปลี่ยนเป็นทอยก็ได้หรือเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะออกตามสถานการณ์นะครับนะแต่ผม set damage ไว้ก่อนนะครับคือถ้ามันโดนพวกแรดมากๆก็ทอยก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับชิ้นสุดท้ายเกาะเกิดเอาไว้สับพลังแฝงนะครับแนะนำเป็นผีเสื้อนะครับไม่เอาเป็น Curse of Death นะครับเพราะว่ามันแรงอยู่แล้วผีเสื้อเนี่ยจะเป็นตัวป่วนอย่างดีเลยครับเรากิ้งไปฟันเขาเนี่ยเขาแทบจะแบบเหมือนเป็นง่อยอ่ะเดินไม่ออกอ่ะผีเสื้อนะครับพลังแฝงรองนะครับใช้เป็น Orb นะครับผมแนะนำเป็น Arctic Orb เนี่ยเอาไว้จุกนะครับแรงสูงๆใช้กันกดทีนึงเนี่ยเกมเปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าคุณก็ต้องห่วงมาหน่อยนะแบบคิดว่ามันสำคัญจริงๆถึงจะกดนะ rune เราใช้เป็นเจาะเกาะร้อยห้อยคินะครับคุณก็ห้อยตามศรัทธาเลยนะว่าจะห้อยกี่เม็ดส่วนผมห้อย2เม็ดนะบางคนห้อย9เม็ดอ่ะแบบไม่เชื่อมันไงไม่เชื่อมันห้อย9เม็ดห้อย10เม็ด20เม็ดก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผม2เม็ดพอนะครับผมเผื่อมันแดดไปฟันพุ่งคิ เกมเปลี่ยนตานี้นะครับเป็น ROV:Ryoma เจอกับมาจ้านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมันมาสู้มาจ้าดีกะแบบว่าถ้ามันเชื่อมเราก็จะแดดปุบปุบออกให้มันเชื่อมไม่ได้จริงๆถ้ามาจ้าเนี่ยมันเชื่อมไม่ได้นะครับมันจะไม่มี damage เราก็อย่างน้อยก็ได้สวนหรอวะก่อนจะไปรับชมคลิปครับผมฝาก Richman Shop ไว้หน่อยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Let's go ลองเล่นระยะใส่มาจ้าก็ โอ้สองกิ้งไม่หลุดเชื่อมเหรอ สองกิ้งไม่หลุดเชื่อมเอาจัดเลย เยลินี่อะไรวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาตามไปแล้วนะ
引けばおのずと世界が開ける。
อะไรวะเนี่ย มันเยอะสู้ไง
First blood.
นี่มันเยอะสู้ไงอ่ะ ตายอยู่มั้งเซตเดียวโอเคเราใช้เซตนี้แหละเซต full damage ไปเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็บไหมล่ะ เพื่อนมังกรเซเวล่าอยู่ล่างอยู่เลย
彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้อยู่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 อยู่ 4 3เอา ได้
Double kill.
ไม่ <laughs> โอเค ใช้ได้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 เรียวมะ แดงใช้ได้ควรหันเล่นนะผมว่าไอเรียวมะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามาดีมาดี
時の流れも
มึงเชื่อไม่โดนคือมึงครึ่งหลอดอะกูบอกแค่นี้แหละ
全ての傷を癒すことはできん。くらえ。我教頭の奥義を極めたり。
ไม่ครึ่งว่ะ เยอรมันมันเอาไม่ครึ่งว่ะ มันเอาเกือบหมดหลอดเลยว่ะ เฮ้ยเหมือนจะโหนเอาตัวเล็กเปล่า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มีม่วง ไม่รีบหรอก
誰で
ก็ค่อยเล่นเลย มาจ้าวับครับมาจ้าวับเพื่อนๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
我教頭の奥義を極めたり。
มาจ้าวับกูก็วับมาดิก็เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
武士と生まれた以上、美しきものを滅ぼす定め。
เอาเลยเอาเลย เอาโอ้ยวับขึ้นบนเดินกลับล่าง รีมิก
彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเลยถ้ามึงเล่นกันอย่างนี้แล้วก็ป้อมไปละ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้เติมหน่อยดิ เพื่อน
An ally has been defeated.
武士と生まれた以上、
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
美しきものを滅ぼす定め。
ไม่ใช่มาจ้ามันสู้ไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวมาสู้มาจ้าไม่ไหว
Onslaught.
อย่าพูดปุ๊บฆ่าปั๊บเลยว่ะ
天下の石剣破れるものか。
ขอแค่มันเชื่อมเราไม่โดนจริง ผมขอแค่นั้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องไปปิดด้านบน
Dragon has been defeated.
อ้อย
An ally has been defeated.
ปิด อ้อย
彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。菊を持って攻める。
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเราเรียกสกิล
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
天下の石剣
ไป <laughs> วาร์ปกวนส้นตีนเหรอ วาร์ปกวนส้นตีนเหรอ ใจเย็นหูใจเย็นเว้ย
時の流れも全ての傷を癒すことはできぬ。
แหมขยันเช็คจังนะสลิม โอ้มันเปิดแมปให้เพื่อนบ้างไหมเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อะไรอะเคลียร์กลางแล้วกันไม่รู้ไปไหนอะ
An enemy has been defeated.
สลิม
我教頭の奥義を極めたり。
An enemy has been defeated.
軸を持って攻める。彼らは
เคลียร์ล่างกัน
石をも貫くこと雷のごとし。
ไปครับไปครับ ป้อมไม่เอานะครับ
誰であれ触れられたくない過去がある。
อ้อยเหรอเราดักอ้อยชุดเดียวก็เจ็บอยู่นะ เรื่องของใครอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
引け。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว
มาจ้าเชื่อมไปแล้ว
บ้านก่อน
Legendary!
กูเล่นเหรอ <laughs> ชีวิต <laughs> เดินไหนก็โดน skill เอี้ยซวยที่หมาย <laughs> เอี้ยชีวิตคนเรามันจะซวยนะ
武士と生まれた以上、
เดินมาหาเรียวมาก็ต้องรับ Thunderbird ให้
美しきものを滅ぼす定め。
เดินตามมาอีก รับหอกให้อีก
รวมตัว
แต่ฟิกเลยเหรอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
よし、天下の石剣破れるものか。
Dark Slayer has been defeated. Nice assist.
จ้าเอ๋วัยรุ่น
Legendary.
敵なき者の寂寞を
ค่อยๆแทงค่อยๆคิวอะเรียวมา
誰が理解できよう。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
上等の奥義を極めたり。
ไอ้เหี้ยนั่นเล่นอย่างเร็วเลยปุ๊บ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 เล่นยังไงวะ
Your team has destroyed a tower.
天下の石剣破れる。
Legendary!
相手が千軍万馬であろうと、我 が一党で事足り。
Your team has destroyed a tower.
เป็นตัวละครที่น่าฝึกอีกหนึ่งตัวนะผมว่า แอคเดีย
Your team has destroyed a tower. Legendary!
敵なき者の寂寞を
ว่าไอเอ็นตีแล้วตีแล้ว
誰が理解できよう。
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ฟิกเหรอฟิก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 
An enemy has been defeated. Ally has been defeated. Legendary!
มา
Double kill!
เดี๋ยวหอกกูครับหน่อยมา
Your team has destroyed a tower.
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
Easy เรียวมะนะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าฝึกน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ มันถามว่ามันสู้มาจ้าได้ไหมไม่รู้อ่ะสู้ไม่น่าได้ปะ ผมว่ามันสู้มาจ้าไม่ไหวอะ ถ้าเล่นเมมอาจจะไหวผมว่ามาจ้าสู้เรียวมะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้นะแต่สู้ได้อาจจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่าถ้าแม่งเชื่อมแม่งก็สองโดดปับเราไม่ต้องถ้าเราไม่หิวแทงมาจ้าผมว่ามันน่าจะไหวนะอาจจะลองปรับดูนะครับก็ใครที่เมเรียวมะอย่างเงี้ยชวนมาจ้าได้ไหมฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ